สวัสดีค่ะ ยายเล่าเรื่องนะคะ ยายรักการปลูก วันนี้นะคะ ยายก็จะมาชวนทุกคนไปเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศที่ยายปลูกไว้นะคะ สุกเต็มต้นเลยค่ะ ยายไม่ได้ทานหรอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป ยายก็เลยจะเก็บมะเขือเทศ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เก็บไปให้เพื่อนที่ทำงานค่ะ เพราะว่าที่บ้านของเขา มีหลายๆคนแล้วก็จะช่วยกันกินนะคะ แต่ที่บ้านยายมีแค่3คนเอง ดูสิคะแดงเต็มต้นเลย มะเขือเทศพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เยอะแยะเลย ยายก็เก็บไปให้เขาแล้วล่ะครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็เสียดายไม่มีใครกินเลย มันเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวยายก็จะปลูกใหม่นะคะ อันนี้ ยายให้ดูภาพนะคะว่ามีไม่กี่ต้นแต่ว่าลูกเต็มต้นเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนยายใช้ปลูกผักนะคะ ปลูกหัวหอม ปลูกผักกาด อันนี้ก็จะเป็นซากของต้นสลัดนะคะ ที่ยังติดค้างอยู่ที่แปลงเดิม เรามาดูกันนะคะว่า จะเก็บได้เยอะไหม เพราะว่า ยายลองเอาถังเล็กๆมาดูนะคะ ลองเก็บดูวันนี้นะคะ จะเต็มถังไหมนะคะ สำหรับ การเก็บมะเขือเทศพันธุ์พื้นบ้านที่ยายปลูกไว้กินในครัวเรือน แต่เมื่อมันเยอะเกินไป เราก็ต้องเก็บ แล้วเอาไปฝากเพื่อนบ้านดีกว่าเนาะ ลองดูนะคะว่าจะเต็มถังไหม นี่เลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ มะเขือเทศพันธุ์พื้นบ้านของยายนะคะ ก็ยังลูกสวยอยู่ใช้ได้อยู่ มาค่ะ มาเก็บกันค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ยายไม่ได้ลงมาตรงนี้นานแล้วนะคะ ดูสิคะ ได้เกือบเต็มถังเลย มีเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ยายจะให้ดูวิว 360 องศานะคะ บริเวณของบ้านของยายที่อยู่ติดกับทุ่งนาค่ะ เป็นนาตีนบ้านที่ยายแล้วก็ครอบครัวอาศัยอยู่นะคะ เรียบร้อย เกือบเต็มถังจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจะเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาจะได้เอาไปทานที่บ้านนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ใส่ถุงเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อย เผื่อเขาจะได้ถือกลับบ้านเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ พร้อมที่จะเดินทางไปสู่ผู้บริโภคที่สำนักงานแล้วนะคะ ยายก็กันลืมเก็บมาไว้ที่หน้ารถเบนซ์ที่ยายมีคันนี้นะคะ ขับไปทำงานทุกวันค่ะ